เราอยู่ในเกมมือถือ Katana Dragon นะครับ จะเป็นเกมแนว นินจาตะลุยด่านเนาะ เลือกผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ชินกับโนบิ ตัวเกมเนี่ยเปิดใน พี ซี มาก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันมือถือ แล้วก็ ตัวเกมที่ผมเอามารีวิวเนี่ยจะเป็น demo นะครับ ถ้าใครที่อยากลองเล่นก่อนเนาะ ก็โหลด demo มาก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อตัวเต็มราคาตอนนี้นะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ กำลังลดอยู่ แต่ถ้าตัวเต็มก็ประมาณ สองร้อย ตัวเกมมีเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ เป็นภาษาอังกฤษนะ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ที่หน้าจอรัวๆได้เลย มันจะเป็นการคุยแบบไวๆนะครับ คนนี้จะเป็นอาจารย์นะครับ แล้วก็ โนบิเป็นตัวละครหญิงเนาะ อันนี้จะเป็นการควบคุมนะครับ ซ้ายขวาเนาะ อันนี้จะเป็นการเหมือนนั่งสมาธินะครับ กดค้างไว้ เหมือนฟื้นฟูพลังอะไรแบบนี้ป่ะ ชาร์จพลังนะครับ แล้วก็ ดาบฟันเนาะ พุ่ง ตัวน้ำเต้าจะเป็นฮิวเลือดนะครับ แล้วก็มือเนี่ยจะเป็นการคุยกับเปิดประตู ข้างบนก็จะมีหลอดเลือดกับหลอด เอ็ม พี หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์จะให้ของนะครับ เป็นอาวุธใช่ไหม เออนะครับ ดูเหมือนนินจาขึ้นมาแล้ว แล้วก็ Dragon Gem Box นั่นจะเป็นกล่องใส่อัญมณีนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะ ใครที่เคยเล่นใน พี ซี มาก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันมือถือเนาะ ตัวเกมจะใช้เวลาโหลดฉากนานนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่มือถือด้วยหรือเปล่านะ โนบิจะบอกว่าตรงศาลเจ้าเนี่ย จะเป็นจุด save นะ เขาจะถามว่าเราต้องการ save ไหมนะ กด save ไปเลย พุ่มไม้กับไหเนี่ยฟันได้นะ แต่ว่าหินฟันไม่ได้ ตอนนี้เรามาเจอถ้ำแล้วนะครับ เขาให้เราพุ่งไปนะ อ่า ถ้าใครที่พุ่งไม่ผ่านเนี่ยกดค้างไว้นะ อันนี้น่าจะเป็นกับดัก เอาใหม่ค่อยๆไป เราต้องกะจังหวะดีๆนะครับ มี skill อื่นให้เราเรียนไหมเนี่ย อันนี้จะเป็น อุปกรณ์ใช่ไหมนี้จะเป็น skill อันนี้จะเป็น อัญมณีเหรอ ส่วนอันนี้จะเป็น ถ้าตายจะไปเริ่มตรงที่เรา save ด้วยวะ เออเริ่มตรงหน้าปากถ้ำนะ นึกว่าจะย้อนกลับไปตรงจุด save ถ้าเราแตะเนี่ยมันจะพุ่งไปนิดเดียวนะ ให้เราแตะค้างไว้นะ แล้วลองนั่งฮิวเออใช่นะไอ้ตรงนั่งเนี่ยเอาไว้ฟื้นฟูหลอดน้ำเงินเนาะ เราจะเลี่ยงการต่อสู้นะครับ ทำไมไม่ผ่านเนี่ย ต้องกะจังหวะตรงมันยุบลงไปใช่ไหม มันจะต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า เพราะว่า มันมีเชือกนะครับ ไอ้นี่ตัวนี้ตามตามจังเลยเนี่ย นี่คืออะไร จะรอดไหมเนี่ยถ้ำนี้นะครับ เอาไหมาทำอะไร อ๋อปลาไหได้เหรอ เก็บไม่ได้ ปลาใส่หัวอาจารย์ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาพุ่งชน ตายตาย จัดการทีละตัวก่อนไหม จะได้ง่ายๆไอ้ตรงนี้น่าจะฮิวเลือดได้ด้วยเนาะ ข้างบนมีกล่องอะไร อ๋อ ถ้าเราไปตีพวกไหพวกอะไรพวกเนี้ย มันฮิวเลือดให้เราได้ด้วยนะ อาจจะมียา มีอะไรให้เก็บแล้ว มา มาดิ ตายไปซะ เอาค้าง เล่นผ่านแล้วนะ แต่ว่าค้างเด้งออกนะ อ่ะ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ